สวัสดีชาวสาธิกาชนทั้งหลายวันนี้อยู่กับผมเองแม็กเช่นเคยและเอาใช่ผมนั้นก็มีรายการแล้วด้วยแม็กย้อนเวลาใช่แล้วรายการแม็กย้อนเวลานั่นเองบอกเลยครับว่าผมจะพาพวกคุณมาย้อนเวลาใช่ผมเพิ่งคิดเออชื่อรายการออกมาผมจะพาพวกคุณมาย้อนเวลามาสู่เออแมปสุดอันสุดโหแมปสุด
เรียกมึงว่าหนุ่มน้อยเรียกมึงเด็กน้อย
จะอะไรดีนะที่สุดแห่งการทำขนมหวานแล้วกันในเมื่อก่อนนะนี่เลยครับแมป
ไอ้สัตว์
เค้กในตำนานที่พวกคุณนั้นอาจจะเออเคยเล่นมากนะฮะในอดีตซึ่งผมจะบอกวิธีการเล่นรายการพอดีว่าผมเออไปกดข้ามการ
เฮ้ยมอน
เล่นไปแล้วนะ <laughs> ไม่สิผมเล่นไปก่อนแล้วอ่ะผมจะเลือกนี่คือที่คุณจะเลือกนะครับผมมันคือแบบว่าเนื้อเค้กนะครับผมและสีเค้กอ่ะผมจะเลือกเลยกันนะนี่ก็มีช่องให้พวกคุณนะครับผมมีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่และก็เหลี่ยมนะผมโคตรเจ๋ง
ก็สิทธิ์ออกมาให้กูคุยอะไรอ่ะ
ต่อไปครับผม ให้เลือกนะครับผมผมจะเอาไปเลยรสวานิลาครับผมแล้วผมก็ทำการเลือกเค้กชิ้นเล็กนะครับผมกดไปปุ่ม
โม้ไอ้เหี้ย
อ๋อผมไปเผลอกดอันนี้
โม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โม้
มาของคนอื่นแล้วเขาว่าไง
ฟังอยู่กูเงียบให้มึงด้วยเนี่ย
อ๋อได้แล้วแจ๋วโอเคเมื่อเรากดไปที่คันโยกแล้วครับผม
อ่ะ
แล้วก็จะทำการได้เค้กมาแล้วแจ๋วต่อจากนั้นครับผมเราก็ทำการอบครับผม
แล้วมาทำอะไรอ่ะ
มันนานจังวะ
คือมึงมึงเขินเพราะว่ามึงมาเล่าให้กูฟังว่าแกในห้องทำอาหารนะพวกนี้
นานจังวะ เฮ้ย
เยี่ยมมาก
แล้วแย่งหาบิดามารดาท่านหรือเอาออกเลยนะเอาออกเลยไม่ดีไม่ดีนี่เลยกดละ
โอเคมึงดีใจเอาง่ายๆมึงดีใจ
เรียบร้อยเมื่อเราได้เค้กแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือที่ที่คุณนั้นจะสามารถเออเอาบรรจุภัณฑ์ออกได้
เดี๋ยวก็ได้กูแต่งก็ได้
เรียบร้อยแจ๋ว
กูแอบ
ต่อไปเลือกสีที่คุณจะทาผมเอาเป็นเออสีฟ้าอะไรกันมาดูเจ๋งดีโอ้ยแล้วมาโดนอะไรวะ
ไอ้ แบบตัวตูนน่ารักมากแบบ
นี่เลยเค้กจิ๋วสีฟ้าแจ๋วโอ้ลืมตลอดเลย
ตายตาย
จะบ้าตายนี่ครับผมคุณสามารถเลือกท็อปปิ้งได้ด้วยครับผม
มันคือรูปที่น่ารักที่สุดในโลก
ใช่แล้วนี่เลือกท็อปปิ้งเอาท็อปปิ้งเออเทียนแล้วกันนะเป็นเค้กเล็กๆอ่ะกดเลยแจ๋วนี่เลยได้เทียนแล้ว
โอ้
แจ๋ว
เออเยี่ยม
ต่อไปก็เออเหมือนผมต้องรอจะบ้าตายฉันต้องมานั่งรออะไรวะเนี่ยก็มานั่งรอให้เสร็จโอ้ยพวกเองเป็นอะไรวะ
เฮ้ย
พวกเองเป็นอะไรกันวะโอ้ยโดนแย่งตลอดเลยเว้ยโดนแย่งตลอดแบบนี้ไม่วีไม่ดีเออดี
ว้า
เยี่ยม ตาชัดสักที สุดยอดไปเลย
โอเค
แจ๋ว โอ้ยได้เงินหกสิบบาทเย้ และนี่คือ เชฟในตำนานของเรา ใครไม่รู้ <laughs> โอเค ผมจะพาสำรวจแบบนี้แบบรอบๆเลยครับผม อ๋อใช่ และนี่คือแคชเชียร์ และนี่คือบักเกม เอ่อ ผมควรเซ็นเซอร์ไหม เซ็นเซอร์ไหม มัน มันโป๊ไปอ่ะ มัน มันโป๊ไปอ่ะ เออ เซ็นเซอร์ให้หน่อย เซ็นเซอร์แล้วกัน อ่า โอเค ต่อไป เราทำการมายังหน้าร้าน ซึ่งมีน้ำพุนะครับผม ใช่แล้ว มีน้ำพุ กับโต๊ะกินเค้กที่มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ ต่อไป นั่นคือที่ นั่นคือที่สปาวรถนะครับผม และผมไม่สนหรอก ผมจะเดิน และนี่ก็คือจุดซื้อบ้านนะครับผม ใช่แล้ว จุดซื้อบ้าน บ้านมี ซึ่งที่ดินเนี่ยก็จะมีหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่บนภูเขา
ที่วิดพื้นกับผมพี่กาย
ไม่เช่าเว้ย นี่เลยมีหลายที่มาก
ที่วิดพื้นผม
และนั่นก็คือคุณเห็น อ่ะ เดี๋ยวไปเผื่อผมไปปรับให้นะ อ่ะ นี่ คุณเห็นอะไรนั่นไหม นั่นแหละ คุณเห็นตึกสีฟ้านั่นใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แล้ว คุณต้องเห็นแน่นอน เพราะว่านั่นคือ จุดที่แม่งโคตรเด่น เพราะว่าผมเปิดกราฟิกเอาไว้ และใช่ มันคือร้านขายเฟอร์นิเจอร์ โอเค ผมไปปรับกราฟิกมาเหมือนเดิมแล้ว คือคุณจะเลือกบ้านหรือไม่เลือกก็แล้วแต่คุณ เพราะว่า คุณไม่จำเป็นก็ได้ หรือถ้าคุณจะเลือกก็ก็แล้วแต่คุณ เลือกอสังหา และนั่นก็คือบ้านของผมเอง ยินดีต้อนรับสู่บ้าน เอาล่ะ ผมก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ ขอเรียกว่าคลิปนี้มันสั้นไปนิดนึง แต่ก็นะ งั้นก็ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้ และ see you again เออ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 